หมอเกศเนี่ยเป็นคนที่เรียนจบโดยได้วุฒิจากมหาวิทยาลัยรังสิตสาขาแพทยศาสตร์เป็นหมอแต่เธอได้ลงไปสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวทีนี้พอเธอไปลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวเธออาจจะเห็นว่าวุฒิแค่แพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรังสิตนั้นยังมีความเท่ไม่พอจู่ๆเธอก็บอกว่าเธอได้รับด็อกเตอร์จากที่นั่นด็อกเตอร์จากที่นี่เสริมเข้าไปในคุณสมบัติของเธอก็มีข้อถกเถียงกันมากว่าโรงเรียนที่เธอไปเรียนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สถาบันที่ถูกต้องตามกฎหมายที่จะให้วุฒิบัตรอย่างนั้นได้ก็เลยเป็นเหตุให้กกตใช้เวลาตั้งเก้าเดือนท่านผู้ชมเพื่อจะค้นหาความจริงอันนี้แต่ในที่สุดกกตก็มีมติส่งศาลฎีกาเพื่อเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งหมอเกศเหตุอ้างว่าจบด็อกเตอร์มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเข้าข่ายหลอกลวงผมไม่เข้าใจเพียงแค่นี้หมอเกศกมลไม่พอใจอยากจะเท่อยากจะได้แสงมากอยากจะให้สังคมฮือฮามากว่าเธอไม่ได้จบแค่แพทย์นะเธอจบถึงด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์เป็นโน่นเป็นนี่